วัสดี พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าต่างแดนทุกๆคนเด้อค่ะ วันนี้สาวเรณูก็มา มาแล้วค่ะ ไม่ได้มาทำคลิปสามวันเนาะเพราะว่าสาวเรณูทำงานค่ะ เขากะ วันนี้ก็ มีเมนู ไม่เด็ดค่ะ <laughs> เอ่อน้ำตกหมูค่ะ น้ำตกหมู นี่ค่ะโอ้ยไม่รู้เห็นไหมเด้อแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะด้านสาวเรณูโทยโอ้ย เมนูก็ไม่ใช่อะไรเยอะแยะค่ะ วันนี้ก็อยากกินเผ็ดๆเนาะน้ำลายไหล เอาสาวเรณูก็มีพริกค่ะพริกโดด หอมแล้วผักสลัดรวม แล้วก็มีแครอทนิดหน่อยพริกหวานเอ่อแล้วก็เอ่อตังโอบ้านเขาค่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปสามวันลืม <laughs> เอาค่ะ มากินกันเนาะมากินอ๋อนี่ก็ มีแคบหมูนะคะ แคบหมู ใส่ชุดแบบน้ำหน่อยเลยค่ะวันนี้สวีเดนหนาว วันนี้อากาศหนาวค่ะ แฟนไม่มีเวลาก่อไฟอุ้ยแฟนยังไม่มีเวลาก่อสิบแปดองศาในบ้านค่ะ สาวนุ่นก็ใส่เสื้อขนแล้วยังไม่เป็นไรก็นะเอาเอาค่ะสาวนุ่นก็มีแคบหมูค่ะ แคบหมูบ้านเขาด้วยค่ะเบิ่งแล้วปะมาค่ะมากินด้วยกันเด้ออืมแซ่บค่ะแซ่บช่วงนี้ไม่รู้จะมีเมนูอะไรเนาะอืมอันนี้เป็นผักสลัดรวมมิตรอะค่ะอืมอืมมาค่ะรู้สามอาทิตย์ไม่ได้กินพริก มาค่ะมาอือหืออือหืออืมมาค่ะ ไม่ได้ทำคลิปสามวันคิดถึง YouTube แต่กลับมาบางทีก็บางทีสาวนุก็เข้ากาค่ะ ก็บ่าย ก็มีเวลาก็เช้าก็กลับมาก็เหนื่อย อืม แซ่บค่ะอร่อย น้ำตกหมู มาค่ะมา อืม วันนี้สวีเดนหนาวค่ะ ลมแรง ลมแรงค่ะ อืม อืม ครับ อืม มาค่ะ อู้แซ่บ อืม แคบหมู แคบหมูเติมสักหน่อยค่ะ กระเทียม เพื่อผม เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยค่ะ อืม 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 สาวนุก็ ไม่ได้ทำคลิปทุกวันเด้อค่ะ สาวนุก็ไม่ได้ทำคลิปทุกวันเด้อค่ะ เพราะสาวนุเป็นงานที่เขากาค่ะบางทีเขาเข้าบ่ายเข้าเช้าก้าอะไรเงี้ย เขาทำคลิปตอนที่สาวนุมีเวลาค่ะ แต่ก็นึกถึง เพื่อนๆยูทูบทุกคนด้วยค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ มา มากินด้วยกัน อืม ก็ อืม พริกนี่ก็หวานจริงเลย มาค่ะมา เมนูเผ็ดแซ่บ น้ำตกหมู บวกกับ แคบหมู ยิ่งแซ่บไปใหญ่เลยค่ะ เพลงนี้ก็หวานหวานเลยค่ะเนี่ย สมก็ชื่อจริงๆ พริกหวาน พริกหวานค่ะ เอาค่ะ โอ้มันนี่เอาแค่นี้แล้วค่ะเนาะ จานนู้นก็อิ่มแล้วค่ะ มันเนี่ย <laughs> ลูกสาวแม่ เอาค่ะ วันนี้สาวนี้อิ่ม ยังไงก็ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะแล้วก็ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งต่างแดนทุกคนที่มาดูสาวเรนูเด้อค่ะ วันนี้สาวนี้ก็อิ่ม เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสาวนี้จะไปรับลูกค่ะเดี๋ยวที่มากินกับลูกอีกไม่ใช่อะไรแล้วค่ะ ต้องมากินกับลูกอีกเดี๋ยวไปรับลูกค่ะที่โรงเรียนแล้วก็มากินกับน้องลิ ยังไงก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะ สาวลูกก็กิริยาท่าทางไม่ ไม่โอเคก็ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจเนาะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ